ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายสบายหลับตาเบาๆพอสบายสๆผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายข,ข,ของเรานะจ๊ะ ั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายหลับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะให้รู้สึกสบายสบายผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวเลย แล้วก็ปล่อยวางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งให้ใจไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนียวไปรังในสิ่งภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนตัดสิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งในช่วงที่เราจะหลับตาเจริญสม,มาธิภาวนากันนี้นะจ๊ะและกระทำใจของเราเนให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสให้ใจใสใสแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งนงินุ่มนุม,นมที่ศูนย์กลางคายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะหรือสมมติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนํามาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปข้างหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายอีเส้นหนึ่ง ให้เสนดายทั้งสองตัดกันเป็นคาขาบาทจุดตัดจะเล็กกับลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือเรียกว่าศซนกลา,างกายฐานที่7จ็ดโซนกลา,างกายฐานที่เจดตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญนะจ๊ะ ให้นำใจมาหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นับประสงค์ใ้พระองค์มงคไม่ท้วนใจของท่านจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยที่เดียว ั้งแต่เบื้องต้นจกนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทสยานเป็นพระสัม,มาสัมพุตธเจ้าคือตั้งแต่เป็นปุถุชนจกนกระทั่งเป็นระสัมมาสัมพุตธเจ้าการเปลี่ยนสภาวะตรงนี้เนี่ยจากระดับจิตของปุตุิชนที่ยังมีกิเลสหนาปัญญาแยบไปสู่สภาวะของผู้ที่ หมดจากกิเลสอาสวะทั้งหลายเนี่ท่านทำโดยนำใจมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอ,อ,อยู่ที่ศูนย์กลางคายฐานที่เจ็ดตรงนี้ที่เดียวแล้วก็ใจหยุดอย่างเดียวเท่าน,นั้นไม่ได้ไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะใจหยุดนิ่งอย่างเดียว พอถูกส่วนใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในจิตก็จะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นความบริสุทธิ์ของดวงจิตเป็นดวงใสๆบังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ตรงนี้อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ ย่างกลางกงคนาพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างใหญ่งกงคนาพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันใสบริสุทธิ์อย่างน้อยเหมือนน้ำใสๆบ้างเหมือนกระจกใสๆบ้างหรือเหมือนเพชรใสๆบ้างจะใสบริสุทธิ์ สว่างเหมือนดวงอาทิตยามเที่ยงวันแต่ว่าใสยเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญมาพร้อมกับความสุขที่ไม่มีประมาณที่ไม่อาจจะเอาอะไรมาเทียบได้บังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางคายฐานที่เจ็ดตรงนี้เมื่อ ใจหยุดนิ่งไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รัง้งในเรื่องอะไรทั้งสิ้นนิ่งอย่างเดียวก็จะบังเกิดธรรมดวงแรกที่เรียกว่าปฐมมุมมักจะดวงธรรมานุปัสนาสถิปทานเป็นดวงใสๆจะปฏิบัติธรมเจริญสมาธิภาวนาแบบไหนก็ตาม ถ้ายังไม่ได้เห็นดวงอย่างนี้หรือยังไม่เข้าถึงดวงอย่างนี้นะก็แปลว่าหนทางเบื้องหน้าที่เราจะไปนะั้นยังไปไม่ได้จะต้องได้ดวงใสๆอย่างนี้ก่อนเป็นเบื้องต้นที่เรียกว่าปฐมมรรคต้นทางไปสู่อายตนะดิพาน จะไปขจัดกิเลสอสวะทั้งหลายที่หุ่มเป็นชั้นยันชั้นเข้าไปให้หมดสิ้นเห็นธรรมดวงนี้เมื่อไหร่ไม่ช้าก็จะเห็นกายของพระธถาคตเจ้าคือกายของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วซึ่งเป็นกายภายในที่สรซ้อนกันอยู่ข้างใน เป็นกายที่สวยงามมากในลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกปลัการเกตดอกบัวตูมตั้งอยู่เป็นจอมกำมอมบนประเสียนที่เรียงลาบริสินประสหริส้น,นผมที่ขคดเวียนเป็นดักษินาวัดต,ตามเข็มนาฬิกาในอริยบทของสมาธิอยู่บนแผ่นจานะ่ กลมเป็นวงเวียนอย่างนั้นใสเกินความใสได้แดงสิ้นอย่างน้อยก็เหมือนลัตณนะรัตนาชาติในเมืองมนุษย์อินที่มีค่าที่ใสใสแต่มันยิ่งกว่านั้นกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วที่ใสเป็นแก้วเป็นลัตนะอย่างนี้ก็เ,เรียกว่าพุทธรัตน เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราเพราะในกลางคายของท่านนั้นไม่มีความทุกข์เลยเมื่อเขาถึงดวงนี้ได้ก็จะดับทุกข์ได้มีแต่ความสุขอย่างเดียวที่ยั่งยืนเป็นอมตะกายนี้แหละคือกายที่แท้จริงที่มีอยู่ในตัวที่เราจะต้องเข้าถึงให้ได้ ในกลางกายท่านก็มีธรรมรรตนะเป็นดวงธรรมใสๆเป็นคลังแห่งความรู้ความรู้อันบริสุทธิ์เป็นความรู้ติดแท้จริงที่อยู่ภายในกลางกายท่านเรียกว่าธรรมรัตนะเพราะใสเป็นแก้วในกลางธรรมรัตนะก็จะมีกายธรรมที่ซ้อนอยู่ภายใน เป็นผู้รักษาธรรมรัตนะเอาไว้เรียกว่าสังฆรัตนะตอนอยู่ภายในพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะสามอย่างนี้คือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของตัวเราและของสรรพสัตว์ทั้งหลายเรียกว่าพร,ระรัตนตรที่อยู่ภายในตัวที่ขอถึงไตรสรณคุม หมายถึงสามอย่างนี้ที่อยู่ภายในตัวที่เป็นที่พึ่งที่ระลึกมีทุกข์ก็พึ่งท่านได้เพราะท่านไม่มีทุกข์มีแต่สุขล้วนๆแล้วก็มีอนุภาพอันนั้นไม่มีประมาณควรในการระลึกถึงนึกถึงท่านเห็นท่านอยู่ตลอดเวลาตั้งนอนยืนเดิน ความทุกข์ก็ดับไปมีแต่สุขล้วนๆนั่งเป็นสุขยืนเป็นสุขเดินเป็นสุขนอนเป็นสุขเหมือนอดีตพระราชาพระองค์หนึ่งในสมัยพุทธกาลคือพระมหาก,กัปปินละตอนเป็นพระราชาก็ไม่ได้มีความสุขอะไรแต่พอออกบวชปฏิบัติธรรมบำเพ็ญสมณนะธรรมเข้าถึงรัตะนะทั้งสามนิพายในกายของพระองค์ท่าน ท่านก็เปลงอุทารนในทุกคนต้องแห่งว่าสุขจังเลยสุขจริงหนอตอนเป็นพระราชายังไม่สุขอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้จักคำว,ว่าความสุขด้วยเพราะฉะนั้นนี่บอกเขาถึงสามอย่างนี้แล้วท่านจึงมีความสุขมากเพราะว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่รัตนะทั้งสามนี้เอง จึงเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงเป็นชาวพุทธต้องเข้ามาถึงตรงนี้ให้ได้ต้องนำใจให้แล่นมาถึงตรงนี้ใจที่แล่นนี้เนะี่ยเขาเรียกว่าคำมันนะเพราะนั้นเราจะได้ยินยันคุค้นเคยไ้ไตสรณนคมคมหรือคำมันะแปลว่าแล่นมาถึงหรือหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด พระใจ้ก็เคลื่อนเข้ามาสู่ภายในจนเขาถึงรัตนะทั้งสามอย่างนี้จึงจะเป็นชาวพุทธที่แท้จริงเป็นอุบาสกปิสิทธิที่แท้จริงที่ปแปลว,ว่าผู้เขาไปนั่งใกล้่ารัตณะไกลคือใจละแล่นมาถึงตรงนี้ได้แม้อยู่ในเพศนิ้เขาเรือหัด เมื่อเยน้เพฆกระหรายก็เป็นวาสกปสิกาถ้าจะเป็นพระเป็นเนนถ้าเข่าถึงตรงนี้ได้ก็เป็นพระแทน้นี่นี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์นอกนั้นไม่ใช่ชีวิตที่ผ,ผ่านมาของมนุษย์มีแต่เรื่องทำมาหากินทำมาค้าขายมีขึ้นมีลงอะไรกันไปอย่างนั้น แต่ก็ไม่ได้พบที่พึ่งที่ลึกหรือความสุขที่แท้จริงเลยแม้แต่นิดเดียวเจอแต่ความเพลินกับความเพลียหมดไปวันวันหนึง่งแค่กระลบทุกข์ม,มีทุกข์มาก็หาเรื่องเพลินกลบทุกข์แล้วก็มีความเพลียตกค้างมีปัญหาที่ต้องสะสางทั้งร่างกายจิตใจสิ่งแวดล้อมทั้งหมด ต้องหยุดนิ่งอย่างนี้แหละจึงจะเข้าถึงได้เรื่องที่แท้จริงของชีวิตมนุษย์ความหมายที่แท้จริงก็คือการเข้าถึงรัตนะทั้งสามนี่แหละซึ่งเป็นสิ่งที่พยายามกลัวนักกลัวหนาลัวมนุษย์จะเข้าถึงรัตนะทั้งสามภายในและจะรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต แต่รู้เรื่องราวอย่างนี้แล้วก็แล้วเขาก็จะปกครองไม่ได้จะเอามนุษย์มาเป็นบ่าวเป็นท่าของเขาไม่ได้จะขังมนุษย์ไว้ในภพสามไม่ได้ในวัฏฏสงสารไม่ได้เพราะฉะนั้นมีวิธีทางเดียวทอนนั้นเมื่อเขาไม่อยากให้มนุษย์ใจยหยุดนิ่งก็ก็ต้องสร้างความอยากให้มนุษย์เกิดขึ้นอยากได้อยากมีอยากเป็น ที่ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าสมุทัยสมุทัยเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์คือทำตรงกันข้ามกับของฝ่ายพระฝ่ายบุญพระใจต้องหยุดนิ่งจึงจะหลุดพ้นจากการบังคับบัญชาของเขาได้และก็เข้าถึงความสุขที่แท้จริงเข้าถึงที่พึ่งที่ล,ลึกที่แท้จริงได้ ส่วนของปยามานเขาทำตรงข้ามต้องให้มีความทยานอยากเพราะนั้นเวลาพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าท่นทรงแสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องอริยสัจสีถ้าจะอธิบายเป็นแบบบ้านบานคือทุกข์ทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นเพราะสมุทัยคือความอยากจะดับทุกข์ได้ต้องหยุดนิโรธาแปลว่าหยุดนิ่งแปลว่าหยุดแปลว่านิ่งคือใจหยุดนิ่ง หรือแปลว่าด,ดับก็ได้แต่คำเดิมแปลว่าหยุดนิ่งแล้วมรรคก็เกิดเป็นดวงใสๆใสดังกล่าวตั้งแต่บื้องต้นพอมรรคเขาเห็นทางก็นิ่งอย่างเดียวเรื่อยไปจึงกระทั่งบรรลุมรรคผลผนิพพานโดยจะพระโลกนาคธรรมแายาตที่รักทั้งหลายานี่กำลังจะเตรียมตัว ก็จะเข้าไปสู่เพศของบรรจิตจะยกตัวเองขึ้นเป็นนักบวชพ้นจากเพศภาวะของความเป็นกือลหัสเราก็จะต้องฝึกตรงนี้ให้ได้ฝึกให้ใจหยุดใจนิ่งตรงนี้ให้ได้เสียก่อนให้รู้จักไปห,หยุดแรกเป็นอย่างไรความสุขที่แท้จริงในเบื้องต้นเป็นอย่างไร หนทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทาที่อยู่ในภายในนะั้นเป็นอย่างไรโดยการฝึกใจให้หยุดนิ่งๆอย่างนี้เพรนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี่นะลูกนะให้แตะใจไว้เบาๆติดู่ว์กลางก,า,งกายฐานที่เจ็ดดังกล่าวหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆเราจะกำหนดเครื่องหมายหรือแลนด์มาร์กที่หยุดของใจเรา ไปศูงกลางกายฐานที่เจ็ดเป็นเพชรสักเม็ดหนึ่งก็ได้แล้วก็เป็นของใสๆเป็นโดงแก้วก็ได้ของกลมๆใสๆเรา,าจะนึกเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวอะไรก็ได้ชอบอย่างไหนถนัดอย่างไหนแล้วก็เอาอย่างนั้นแต่ต้องนึกอย่างเบาๆสบายๆ ร้อมกับละครใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาในใจเบาๆโดยเสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะไม่ใช่ที่สมองเนอะดังออกมาจากในกลางท้องเหมือนมาจากแ่งแห่งความบริสุทธิ์แหล่งแห่งอนุภาพอันไม่มีประมาณ กลันจิตกลั่นใจก็เราให้ใสใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์จนเห็นความบริสุทธิ์ได้เดีย๋ยวบริกรรมภาวนาในใจว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังกี่ครั้งก็ได้นะจ๊ะจนกว่า ใจจะหยุดนีงไงจ๊ะเวลาที่เหลืออยู่นี่ก็ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบเหียดนะจ๊ะ